เดมาไผ่เน่ ยี่เหนื่อยกว่าเดิมค่ะ
มาละ ราใส่ไข่นะคะให้ไก่มานอนเนาะ ขอบคุณนะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่น้องฝนมีภารกิจสองอย่างนะคะอย่างแรกก็คือมีคนเนี่ยสานอันนี้ไว้นะคะสานเล้าไก่นะคะให้กับคุณแม่ตั้งสิบอันนะคะก็คือดูซิว่าเราจะได้อ่าอันละเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะเล้าไก่ที่ให้ไก่มาฟักค่ะมาจะไปแค่เป็นตะกร้าแบบนั้นนะคะสิบอันเลยเราก็เลยมาตากไม้ไผ่แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำแล้วก็ไปส่งเขานะคะส่วนภารกิจที่สองก็คือน้องฝนเนี่ยจะซื้ออะไรนะจะซื้อชักโครกนะคะไปทำบุญที่โรงเรียนกศนที่น้องฝนเรียนนะคะวันนี้ก็คุณครูเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนพอดีนะคะที่ศูนย์การเรียนรู้ห้วยอื่นพอดีนะคะน้องฝนก็เลยจะซื้อถุงชักโครกนะคะไปบริจาคไปทำบุญด้วยกันนะคะก็คือวันนี้เนี่ยมีสองภารกิจเลยค่ะวันนี้น้องฝนก็จะเอาน้องฟอนะคะใช้งานในบนดอยนะคะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันนะคะเอาตัดต้นไผ่อันนี้เนี่ยสิบเล่มเลยนะคะสิบอันอ่ะมันจะเป็นแบบแบบเนี้ยโอ้โห จะใช้เวลานานหรือไม่นานก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันตัดอ่าต้นไผ่ก่อนนะคะก็วันนี้เนี่ยก็มาเป็นกำลังใจให้กับพี่ชายแล้วก็น้องชายนะคะส่วนน้องฝนก็ไม่ตัดค่ะเพราะว่า การตัดไม้ไผ่เนี่ยมาเป็นหน้าที่ของผู้ชายก็เลยมีเป็นให้กำลังใจพอแล้วค่ะนี่สวยมากเลยต้นไผ่แบบนั้นค่ะเดี๋ยวให้เขาตัดให้หมดก่อน ไผ่ก็จะยากหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยมันจะอยู่ในที่สูงหน่อยค่ะ อันนี้เนี่ยก็ต้องปีขึ้นด้วยนะคะ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ โอ้โห พี่ชัยเกือบจะตกแล้วนั่นน่ะ ต้องระวังนิดนึงนะ มันลื่นด้วย แล้วก็ ตาไม้ไผ่ก็ยากลำบากมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆเนี่ยช่วยคิดนะคะว่าราคาเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่นะคะ <laughs> น่ารักคิดว่าราคานี่อะไรเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนค่ะราคานี้ยังไม่ต้องคิดต้องคิดตอนนี้แค่ตอนนี้ก็คิดแค่ตาไม้ไผ่อย่างเดียวก็พอนะคะ
อ่า กว่าจะตัดได้อันนึงนี่ยากมากเลยนะไม้ไผ่อ่ะมันต้องใช้อะที่แบบตรงๆนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะช่วยๆกันก่อน โอ้โห มันติดอ่ะ 我吃太了，呢，漂亮。ได้อยู่เนาะ ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็เสร็จค่ะแป๊บเดียวไม่นานนะคะ ขอพี่ชายอันนึงอันนี้ต้นหนึ่งก็น่าจะพอแล้วมาเพราะว่าเขาสั่งสิบอันนะ ทำเป็นที่ฟักไข่ที่ฟักเอ่อที่ฟักไก่ <laughs> ฟักไก่ไม่ใช่ฟักไข่ นี่ตากาโลเนื้อเราสิล่ะ
เหลือมาค่ะ
จะจะเว โอเวกายกกับโต๊ะแต่ก็ พ่อน้องนำมือก็ตากไว้แล้วเมื่อวาน อย่าทำไม่เสร็จก็เลยวันนี้ช่วยๆกันก็ถือว่าเป็นอ่าน้องฝนก็ไม่เคยถ่ายคลิปก็อันนี้ก็เลยถ่ายคลิปให้ได้รับชมนะคะบรรยากาศบ้านๆช่วยๆกันเนาะก็เราจะทำไข่ด้วยไง ไป เดี๋ยวช่วยกันลากขึ้นไปเลยไปขบวนกันค่ะเขียวๆมันหนาด้วยนะมันไม่ใช่ธรรมดาด้วยอันเนี้ย เราก็ตัดได้แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะช่วยกันเอาขึ้นไปค่ะก็เอ่อที่บ้านเนี่ยทำไว้แล้วหนึ่งอันนะคะอันนี้เราต้องอ่าเอาอีกประมาณเก้าอันค่ะ ก็ช่วยๆกันขึ้นไปนะคะดูซิ ว่ามันจะได้กี่อันจะพอหรือเปล่านะวันนี้ที่เราจะทำที่เล้าไก่ขายนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเล้าไก่ของเราเนาะ โอ้ สุดยอดไปเลยอะทางขึ้นอะโคตรชันเลย ระวังนะค่อยๆขึ้นนะ ใส่รองเท้าแบบนั้นมาอีกนะล่ะเธอ ถ้าขึ้นเนี่ยมันจะช้าหน่อยนิดนึงนะคะ ว่าย ใส่รองเท้าแตะมาถ้าขึ้นเนี่ยช้าชันดู ต้องให้คุ้มกับค่าตัดแล้วก็ ตอนทำด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะดูอีกทีนึงก็คือตองเอ่อความสวยนะคะว่าพอได้หรือเปล่าอย่างนี้นะ มาเหมือนนิดเดียวแต่ มันชาแล้วมันเมื่อยขามากๆเลยที ไม่ค่อยได้เดิน สูงๆแบบนี้นานแล้วอะ เดี๋ยวเราไปถาม ตากล้องของเรากัน น่าจะขึ้นไม่ไหวแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้าง ไม่ไหวแล้วนิดเดียว
เหนื่อยมากเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> เส้นทางอันนี้เนี่ยปกติเราไม่ได้ เราไม่ได้ถือของอะไรก็เหนื่อยอยู่แล้ว แต่วันนี้เรา เดินมาภายใน ยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมค่ะ
มาละ คนที่ช่วยเธอมาละ เขาไม่ช่วยอ่ะ
เอาไปไหน
เขามาเก็บของเขานะปะ
ไป
ขึ้นไปแล้วสู้ๆค่ะคุณตากล้องนะคะ อันนี้นี่ทางขึ้นบ้าน หลานบ้านน้องฝนเองค่ะ เราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะช่วยๆการทำเลยค่ะเพราะว่ามันจะใช้เวลานานหน่อยนะคะเดี๋ยวไหนจะจะสานอีกแล้วก็จะตัดให้มาตรงๆเรียบๆอีกอย่างนี้ค่ะก็ใช้เวลานานเนาะเดี๋ยวเราก็จะช่วยๆกันนะคะเดี๋ยวน้องฝนจะตั้งกล้องไว้เนาะจะไม่ถ่ายให้มันละเอียดแล้วค่ะ
我没要这个，还能反正对啦。
ว่านี่ตี
我他做过到边了了，我不发了，我
ตัวก็เป็นซอย
我给要这样子吧，我
好了，
我有这好多是啊。
好了，
我我妈，越越发个挂个这个。买点这完了。
啊，这个老的这个。
ก็กำลังร้อนอยู่ จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วลบ
ตินน้ำไม่เว้นนะครับ
เราก็เริ่มสานได้แล้วนะคะนี่นี่เลยอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งอาก็จะประมาณนี้นะคะนี่คือเอาไว้สามราใส่ไข่นะคะให้ไก่มานอนเนาะระหว่างที่พี่ชัยกับคุณแม่แล้วก็น้องชัยเขาทำนะคะเดี๋ยวน้องฝนเนี่ยก็คือมีภารกิจอ่าอย่างที่สองก็คือเราต้องไปซื้อช็อกโกแลตนะคะไปบริจาคที่โรงเรียนค่ะตอนนี้เนี่ยครูนี่น่าจะรอนานรอนานแล้วนะน้องฝนนะครูตอนบ่ายโมงนะคะตอนนี้เนี่ยตีไปอุ้ยไม่ใช่ตีสี่ตอนนี้บ่ายสองแล้วอะ <laughs> เอ้ยลืมไปเลยก็คือคุยเพิ่มกันนะคะเดี๋ยวน้องฝนจะไปซื้อแล้วก็ไปกับน้องนาราสองคนค่ะเดี๋ยวจะเอาช็อกโกแลตนะคะไปส่งที่เอ่อ
啊，我来你店呢，拉不了呢。
ไปทำบุญเอ้ยไปไปให้ที่ครูที่เอ่อโรงเรียนกศนที่น้องฝนเรียนอยู่นะคะไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วค่ะเพราะว่านี่นี่เดี๋ยวให้พี่ชัยกับคุณแม่เขาทำเนาะเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะคะอันนี้นี่น้องฝนขอ เท่าไหร่ไม่รู้อันละร้อยเนี่ยน่าจะได้อยู่มาเพราะว่ามันก็ลำบากอยู่นะกว่าจะตามไม้ไผ่ขึ้นมาได้เนี่ยอันละร้อยอันละร้อย คุ้มอยู่ ไปแล้วไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันค่ะ เราก็ เอาน้องฟอร์นะคะจะไป ซื้อถุงชักโครกนะคะไป บริจาคทำบุญค่ะ หนึ่งอันนะคะก็จะได้ทำบุญร่วมกับพี่ๆด้วยเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ ก็จะใบเบ้าใบมุกว่าจะใบสองแล้ว ที่ฝนน้องฝนนัดครูไว้อะ จะให้จะให้ไม่ได้ไปให้สักทีตั้งแต่ตอนที่เรียนหนังสือ เดี๋ยวไปดูกันว่าชักโครกในบนดอยเนี่ยราคาเท่าไหร่กันนะคะ เดี๋ยวขับรถก่อนวันนี้ก็แดดร้อนหน่อยนิดนึงเมื่อเช้าเนี่ยหนาวมากจริง ตอนนี้เนี่ยไม่หนาวแล้วตอนนี้แดดร้อนแล้วค่ะ ตอนนี้น้องฝนก็อยู่ที่ร้านขาย อ่าพัสดุนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยกำลังซื้อช็อกโคอยู่นะคะ ก็คือน้องฝนซื้อเนี่ยแบบแปะกรดลงไปอย่างนั้นนะคะ ก็ สองพันสองร้อย อ่าต่อราคาเหลือ สองพันหนึ่งร้อย <laughs> มันต้องต่อนะคะ ซื้อคอยเนาะไม่ต่อไม่ได้ ไม่มีผู้ชายด้วยเมื่อกี้น่าจะเอาน้องชายมาด้วยเขาให้เขายกใส่เนาะเรามากันแค่สองคนอ่ะอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อแล้วก็ถ้าไปถึงที่นู่นก็เดี๋ยวให้ครูเขาช่วยให้ครูเขาช่วยยกลงก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไปไปยกก่อนนะคะ ไปช่วยเขายกก่อน เมื่อกี้น้องฝนก็เอ่อโยเอ่อ เอ่อช็อกโครเนี่ยเอาไปให้ครูแล้วนะคะ ครูก็อยู่ที่โรงเรียนจ้า เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะคะแต่เรามาก็น้องฝนกับน้องนาราก็คือช่วยกันยกแล้วก็เอาไปให้แล้วเอาไปให้ที่อ่า โรงเรียนที่น้องฝนเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า น้องฝนก็ต้องรีบกลับไปดูที่เขากาลาสาตะกร้าอยู่นะ ไม่ใช่สิที่พับขายนะคะกาลากาลาสารอยู่ก็เลยเดี๋ยวจะไปดูดูกลัวเขาจะหนีไปหมดถ้าน้องฝนไม่อยู่ <laughs> เราเราแบบนี้มันง่วงนอนไงเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำกลัวเขาจะหนีหมดอย่างนี้นะคะอ่าที่น้องฝนมาบริจาคเพราะว่าที่อันหนึ่งก็คือที่น้องฝนเรียนหนังสือเนาะเวลาที่อ่าทางโรงเรียนเขาประชุมอะไรอย่างนี้นะคะก็ห้องน้ำเนี่ยมันไม่ค่อย อ่ามันไม่ค่อยดีครูก็เลยทำใหม่อย่างนี้นะคะก็เลยช่วยๆกันนะคนละนิดคนละหน่อยนะคะช่วยกันอ่าให้มันดีค่ะแล้วก็เวลาที่อ่าประชุมนักเรียนประชุมผู้ปกครองอะไรต่างๆอย่างเนี้ยก็จะได้สะดวกสบายขึ้นเวลามีงานอะไรต่างๆแบบนี้นะคะก็เป็นโรงเรียนเนาะที่เราได้ อ่าเขาที่อะไรนะที่เขาให้ความรู้เราอะไรอย่างนี้ร้านไหนที่เราตอบแทนได้เราก็ตอบแทนอย่างนี้ช่วยกันอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ขับรถกลับบ้านค่ะไม่ไกลนะคะจากที่อ่าที่บ้านน้องฝนแล้วก็มาที่ห้วยอื้อก็อ่าสิบห้านาทีเองค่ะใกล้ๆกันค่ะถนนอะไรก็ดีนะคะก็กศนเนี่ยสอนตั้งแต่ประถมถึงมหกเลยค่ะน้องฝนก็เรียนจบแล้วค่ะ ก็ยังไม่ได้ต่อมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ทำงานแล้วค่ะ น้องฝนก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเมื่อกี้ก็ได้เอาชักโครกไปให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เริ่มทำได้แล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วเนาะเหลืออีกไม่กี่อันนะคะคุณแม่ก็เริ่มสานตอนนี้ได้ทำได้แล้วสี่อันเหลืออีกหกอันก็เสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวให้เขามารับนะคะน้องฝนไม่ไปส่งแล้วเพราะว่ามันไกล แล้วก็มันเยอะด้วยนะคะแล้วก็ถนนเนี่ยมันไม่ค่อยดีด้วยขึ้นไปส่งเขาอะเดี๋ยวให้เจ้าของเข้ามารับเอาแล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะ
塔边，也可都不变。
และแล้วเราก็ทำเสร็จแล้วค่ะ ที่เขาสานที่ฟักไข่นะคะ ก็มีสิบอันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะอันนี้เนี่ย อันละหนึ่งร้อยนะคะ ที่น้องฝนทำส่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็สั่งมาได้นะคะ แต่เราไม่มีบริการส่งเคอรี่นะคะ มารับที่บ้านได้นะคะอันละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็ทั้งหมดมีสิบอันนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้เจ้าของเข้ามารับไปก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เจ้าของเขาก็กลับมาแล้วนะคะน้องฝนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อี พี นี้ก็คือ อี พี แบบเบาๆสบายๆนะคะ ก็สนุกสนุกค่ะ ก็ขอให้ทุกคนรับชมคลิปสนุกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชมคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวใดคนนี้ และที่สำคัญด้วยกริ่งกริ๊งกริ๊งให้เราน้ำฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย